ถ้าเราคิดว่ามันกระตุกมันก็จะกระตุกเว้ยเราต้องทำให้จิตใจเรา
ครับ มันอยู่ที่เน็ตนะจริงๆอ่ะ
เอาใช่เหรอไม่ใช่จิตใจเหรอ
เออเน็ตบางคนกากไงไม่ยอมใช้ 6G
อ๋อ
คันไม่นี่คันไม่นี่
หมวกโดนหัวแน่เลย
เพราะจ่ามันจะซ้ำ มันมีลูกซอง
ซองเลยเหรอ
เออ
เออ
เออ นี่อีกคนนึงอีกคนนึง
เฮ้ยชนกันเลยเหรอ
เอ้า
แต่ว่าข้อเสียคือเกิดมาแล้วของไม่มีนะ ต้องมาฟาร์มใหม่
ไม่มีเพราะว่าเพื่อนเอาไปหมดแล้ว
ใช่คือไม่ได้ฟาร์มใหม่นะเพื่อนเอาไปหมดไม่ได้ลุงเคย
มีสินสอดป่ะล่ะถ้ามีสินสอดพอก็น่าจะแต่งได้อยู่ น้ำตาจะไหลดูดิเขาอ้อนวอนมันชุบไม่ได้ทีมันเต็มแล้ว อันนี้เกมในมือถือครับ
เนี่ยหัวแตกอ่ะบอกเลย
Android เหรอ
บอลวอลเหรอเฮ้ยตรงที่จ่าตายบ่อยๆ
Android จ่า Android จ่าเล่นไม่ได้เลยอะ
Android ก็ลื่นอยู่ที่คนจะตั้งใจเล่นไง
มันอยู่ที่จิตใจเราเองแหละ
<laughs> มันอยู่ที่ใจเราเออ
ถ้าเน็ตคุณแรงอ่ะมันลื่นครับ
ถ้าเราคิดว่ามันกระตุกมันก็จะกระตุกเว้ยเราต้องทำให้จิตใจเรา
มันอยู่ที่เน็ตนะจริงๆอ่ะ
เอาใช่เหรอไม่ใช่
เออ
ใช่
จิตใจเหรอ
เน็ตบางคนกากไงไม่ยอมใช้ 6G คนใช้ 3G 4G
อ๋อ 6G เลยอ่ะ โอ้ วิวลงเต็มเลยเอ้ยอยู่
ไม่ได้นะ
มีโอ้ยหน่อยเดียว
จอก็มืด
ไหน
ไหวอยู่ไหวอยู่สองคนเอง
หนึ่งสอง
โอ้
สี่คน
ลื่นเลยอ่ะเอ้ยเนี่ย
สี่เหรอไหนอ่ะ
สี่เออเนี่
แค่นี่หว่าลื่นเลยอ่ะ
ยหนึ่งสองสามสี่นะสี่คน
ปกติคือลุงจะแบบกระตุกเลยนะแต่วันนี้คือลื่นๆเลย
เฮ้ยลุงล่มมันไม่ถึงพื้นสักทีวะ
เออ โอ้มันถึงได้คูณสี่เลย
เฮ้ยคนลื่นเลย
เฮ้ยใครเขา
ว้ายไม่เอะ
ขี้หมอน
อะไรอ่
<laughs> ลำบาก
มันได้ยิน
ะ
หาเงินชุบอีกอะเฮ้ยเธอ
เสียงจีนอ่ะเอ้ยมันชุบฉันแล้ว
เฮ้ยเราไปยิงพลอยไปยิง
ชุบ
ไม่นะเดี๋ยว
พลอย
<coughs> เดี๋ยวฉันยิงเธอคืน
อย่าเราต้องไปยิงพลอย
แล้ว
เดี๋ยวฉันยิงเธอคืน
ชุบพลอยแล้ว ขอบใจนะเพื่อน
ยิงพลอยให้ตายไปเลยลุงไม่ชุบหรอก
เอ้ย
ยิง
มันชุบพลอย
ลุงจะยิงพลอย
ยิงตัวให้ตายไปเลย
แล้ว เอ้ยเขาเปิดไมค์ว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวลุงจะยิงพลอย
เอ้ยไปด้วยเขาเปิดไมค์ว่ะ
ซ้ำพลอยให้ตายไปเลย
ไปด้วยไป
เธอวิ่งมา
ให้พลอย
ด้วย
บ้านฉันดิฉันจะยิงเธอแล้วก็ดึงกลับมาคืนเนี่ย
เอ้ยมันให้ปืนพลอย
เอ้ยเราอย่างนี้เราต้องเอาเขามาเป็นกีกี้ด้วยดิ
เนี่ยมายิงดิมันอยู่เอ้ยขอบคุณมากเขาให้ยาฉันด้วย
อยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยลงไปฆ่าพลอยก่อน
นี่ฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่นอกกำแพงมันกำลังดักยิงเองอยู่เว้ยอยู่นอกกำแพงเลยอะ
อยู่บ้านเหลืองเหรอ
Okay.
อีชั่วอีงูพิษ
ฉันไปด้วยเออมันม้วนตัวมันข้ามถนนมาฝั่งบ้านเขียวแล้ว
เดี๋ยวจ่าก็โดนฆ่าแล้วก็โดนกลายเป็นพวกอ่ะ
ไปด้วย <laughs> ฉันไปด้วย
ไปดูนะ เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันบอกว่าพูดปุ๊บกูโดนยิงปั๊บเลยอะพูดอย่างเงี้ย
ใช่เหรอฉันเป็นคนยิงมันเองแหละ
เออเอออันนี้เออนี่แหละฉันอยู่กับเขาคนนี้แหละมาดึงมันไปดิดึงมันกลับไปดิ
ดึงยังไงมันอยู่คนละที่เพื่อนเขาวิ่งไปแล้วใครวิ่งไปเธอวิ่งเหรอ
เออเพื่อน โอ้เพื่อนมันวิ่งมาดึงแล้ว
คนนี้เหรอ
มันดึงกลับไปเป็นพวกตัวเองได้ไหมฉันอยู่เนี่ย
เพื่อนเขา
ได้ดิ
นี่นี่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
ได้เหรอจ่าเคยลองแล้วเหรอ
งั้นนี่ฉันจะยิงเธอ
นี่ฉันอยู่นี่
ไม่รู้อ่ะลองยิงดูก่อน
อ้าฉันกลับตีแล้ว
ลงไปช่วย
<laughs>
ฉันกลับตีแล้ว
มันวิ่งมายังอ่ะ
นี่มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
ตีแล้วเหรอทำไมดีจัง
โคตรกูเกรียนเลยอ่ะ
อะไร
เกรียนเกิน
เออ นี่อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้
ฉันเห็นละฉันเห็นละ
<laughs>
เดี๋ยวฉันจะไปช่วยพวกนายเอง นี่ระเบิดใครข้างบนบ้านเต็มเลยจ้ะ
ไม่อยากจะเลงค้างเลยว่ะไม่ได้ยินเสียงเท้า
โอ้ยโห กระตุก เขาไปหาปืนก่อนมีแต่ปืนพกที่เขาให้มาเขาอุตส่าห์ให้ปืนฉันโอ้
ไอ้ปืนพกเธอมาเหรอลุงเหมือนบ้านเขียวตรงนั้นก็มีอ่ะ
ข้างบนเหรอจ้ะ
ใช่ใช่ชั้นสองชั้นสอง
เอาตายหมดหมดแล้ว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 
ข้างบนมีคนหนึ่ง จะชุบกิกกี้มาเป็นพวก
เอ้ยชุบเลยเอาเขามาเป็นพวกเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมตามหลังบอยมาด้วยอ่ะโอ้ยไม่มีปืน
ยิงเลย
คุณตี้นะเนี่ย
เอ้ ยลุงชุบบอยหน่อย บอยมันมีปืน
ยิงซ้ำใครไม่รู้อ่ะ
<laughs> ให้ตีเรากลับ
เอาหายไปไหนคนนึงล่ะ
ตีเขา อยู่ข้างหลังกันเนี่ย
เฮ้ยรถมา รถมาเร็ว รถมา
โอ้
รถมา
โอ้
ลุงเก็บมายังกล่องอ่ะ
โอ้โอ้ยโอ้ยนะ
เก็บแล้วไปเลย
นี่อยู่บ้านข้างหน้านี้เลยเนี่ยหลังนี้เลย
ทำไมเราไม่เดินไปยิงเขาเลยอ่ะ
หลังที่จะชนเนี่ย นี่ไงนี่ไงจะเหยียบเลยเนี่ย นี่อีกคนนึงอีกคนนึง
เฮ้ยชนกันเลยเหรอ
เอ้า
เอาลงรถเอ้ยกิกกี้กิกกี้อ้าวตาย
ไม่ได้ชุบไม่ได้
ไม่ได้ได้แค่ 4 คน
ได้4 คน
อ้าวเหรอ
ใช่
ไปรับเขาดี
ไปเลย
เขาไม่มาด้วยเขาขับรถไปไหนแล้วไม่รู้
อ้าว
ก็ไม่เป็นไรถ้าเขาตายเราก็หากีกี้ใหม่ <laughs> ตอนนี้ปืนเราโอเคเลย
อุ้ย
เฮ้ย
อีกา
เข้าใจแล้วว่าทำไมเมื่อกี้เราใส่
หมอนเธออย่าร้องดิเฮ้ยเฮ้ย
X3 แล้วมันไม่นิ่งขึ้น
แฟร์แฟร์
เพราะว่า X3 ไม่มีผลนะ
ข้างหน้าเลย
เอ้ยลุง
โอเค
เขากบงูพิษพลอยทำโอ้ยกระตุก
ไปปุ๊บยิงเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้ดอกตกแล้ว มันตัวไม่เห็นเลยอะ ไหนวะ
ไม่รู้
ไอ้ยนี่ไงมันเดินมาแล้วมาแล้ว
อ้าวใครมาบังอยู่
เอ้ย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 ออกซ้ายเจอเลยลุง
เนี่ยอยู่ข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านลุงขึ้นชั้นสองแล้ว
มันเก็บของไปแล้วว่ะอย่างรวดเร็ว
มันมี MK อยู่จ้ะ
มันขึ้นไปข้างบนแล้วลุง
อยู่ดาดฟ้า
ขึ้นยาวเลย
เฮ้ยมันดาดฟ้ามันมีไปอีกว่ะ
เฮ้ยเราอยู่ตีลูกพออีกแล้ว
เอ้า บัง ลุงยิงไม่ได้มันติดฟรีสมอน
โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้มันออกไปข้างหลังมาแล้ว
คานลงมาคานลงมา เฮ้ยมันลงข้างล่างเหรอ
โอ้ย ไม่มีหมวกว่ะ
คานมานี่คานมานี่
หมวกโดนหัวแน่เลย
โอ้จ่ามันจะซ้ำ มันมีลูกซอง
ซองเลยเหรอ
เออ
เออมาซ้ำลุง
ไม่มีหมวกทำไมมันตายตายไวจัง
ลุงติดฟรีสมอนที่นี่
เฮ้ยเมื่อกี้พออยู่หลังมันเลยนะเมื่อกี้
ตอนพลอยน็อกอ่ะน้องอยู่ตรงหน้าประตูวิ่งไม่ได้วิ่งไปต่อไม่ได้
เออมันต้องวิ่งพรวดเข้าไปเลย
เออ
มันต้องวิ่ง
พอ
มันต้อง
พรวดเลย
วิ่ง
อยู่หน้าประตูลุงก็หยุดอยู่ตรงนั้นเลย
พรวดไปหามันอยู่ข้างหลังแล้วพลอยก็คลานออกมา
เอ้
โดนหัวไม่มีหมวกใส่อ่ะ
ไม่เป็นไร รวย
ซื้อของจนหมดแล้วอ่ะไม่มีเงินชุบ
ใช่เหรอซื้อของหมดแล้วเหรอ
ศพลุงมีอยู่390
เอ้ยลุงมาแล้วหรือเปล่านะ
ลุงกำลังจะเกิด แต่ดีอยู่นะยิงปุ๊บมันเกิดเลยนะมันดีตรงนี้แหละ ปุ๊บ
โอ้ย
เนี่ยมาเลยจ้ะ
แฮกไลน์
ฟ้าร้องฟ้าร้องเธอก็อย่าวิ่งดิเธอก็นั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยว
นี่ครับระบบเกิดครับผมแต่ว่าข้อเสียคือเกิดมาแล้วของไม่มีนะ <laughs> ต้องมาฟาร์มใหม่
ไม่มีเพราะว่าเพื่อนเอาไปหมดแล้ว
ใช่คือไม่ได้ฟาร์มใหม่นะเพื่อนเอาไปหมด ของแต่งเมื่อกี้ AK อะไรนี่หายหมด
เนี่ยไปแล้วขับรถไปแล้วน่ะ
แล้วใครถือลูกซองทำไมเธอถือเอาไม่ใช่ลูกซองเหรอ
เพื่อน
ไม่ใช่สไนด์
ฉันมาแล้วเพื่อน
อ๋อมาลูกซองเลย
ลองมองขึ้นไปบนฟ้าดูดิมันจะมี flare สีเขียวอยู่อะ
มองขึ้นไปบนฟ้าเห็นแต่หมอกขาว
ไม่รู้ว่าหมอกอะไรเพราะมัน
หมอกลอย
มองขึ้นไป
ไม่ใช่หน้าหน
อยู่นั่นเ
บนฟ้าเห็นแต่
าว
อง
เหล่าขาว
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยลุงอย่างนั้นขาหักแล้วมั้งน่ะล่มอ่ะ
โอ้ยลุงมาเก็บของของลุงคืน
เออลงมา โคตรไวเลยได้ได้ได้
ล่มขาหักล่ม
ลุง
ยิง
ขา
เก็บของของ
คูณสี่
หัก
ลุงคืนเอา
ให้
MK Auto ครับทุกคน MK แต่งไม่ได้เนาะพูดปืนใน Adopt แต่งไม่ได้
ไม่รู้น่ะ มีสินสอดป่ะล่ะถ้ามีสินสอดพอก็น่าจะแต่งได้อยู่
แต่งไม่ได้ลุงเคย
เฮ้ยลุงลงไข่
<laughs>
มามีหน่อยไหม
มามี
สองคันนะสอง
เขายิงกันเองป่ะ
จอดแจมก็ได้จอดแจมก็ได้
คันนะเออสองคันนะ
เราแจมไกลๆดีกว่าเนาะ
เฮ้ยบ้าน ข้างในบ้านเนี่ย
เราแจมไกลๆดีกว่า
เอาไม่ไปเจาะกำแพงเมื่อกี้
นี่ไงเขายิงกันเนี่ย
ว้าว
นี่ไงเต็มเลย
เดี๋ยวเขาก็ยิงหรอก
เนี่ย
นี่ไงนี่ไงตรงรถนี่มีเดี๋ยวเราขึ้นเขาเดี๋ยวเราขึ้นเขา
เขาลุงเห็นแล้วไง
โอ้ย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 ตายตายตาย
โอ้ยรถไม่มีแรง
แตกแล้ว
ตาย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 
เออไม่แตกไม่แตกเอาลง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 
ลงโดนบ้านยิงนะ
เอาตัวปิดตัวล่างก่อนอยู่ตรงรถเนี่ย
น้องหนึ่งจ้ะ
อ้าวรถไปไหนแล้วอ่ะ
รถน็อกรถน็อก
เออ
น็อกแล้วต้องขับ
ตายปะวะ ดูยังไงว่าน็อกไม่น็อกวะ
แป๊บนึง
ชาร์จนิดนึงคนนึงได้อยู่
เดี๋ยวเติมเลือดก่อน
airdrop อยู่ข้างหลัง จ่ายแล้วขึ้นมามันน็อกสองแล้วตีเนี้ย
ไหนไปไหนใช่หรอ
ชาร์จบ้านเลยน็อกสองแล้ว
ไปด้วยไปด้วยโอ้รถเหยียบเอ้ยรถนิ่งๆ
เฮ้ยลุงเอ้ยรถ
เฮ้ยเบรกไงวะเนี่ย
ลง รถนิ่งๆรถไม่
ลุงไปไหน
มันเบรกไม่ได้
นิ่งขึ้นไม่ได้
เฮ้ยขึ้นรถไม่ได้เอ้า
ขึ้นดิเอ้ ยขึ้น
หมอนขึ้นเร็ว้
ขึ้นรถไม่ได ขึ้นได
รถมันเจอวิน้อยู่โซโล่รถเจวินนะ
เร็วมันชุบกัน 10 วิมันชุบกัน10 วิ
เคไม้เลยเดี๋ยวนี้ไปจอดหลัง
อยู่หลังบ้าน
เกวาย
บ้าน
โผล่หัวออกจากรถไม่ได้ลงทำยังไงดี
เอาปืนไม่ถือวะ เอาหมดแล้วเหรอ
ยัง เพิ่มไปไหน
เสียงคาน
วะ
เอ้ยเขาร้องขอชีวิตว่ะเอาเขาไปดูด้วยกันแล้วกัน
ทุกคนดีจ่ากับเพื่อนเราตายไปคนหนึ่งแล้ว เพื่อนเขาไปไหนอะ
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
มันน้องสามคนเลยนะเอ้าไม่มีว่ะ
ไม่รู้สิ
ไม่เห็นว่าจ่าแล้วเขาเป็นตายกันตรงไหนอะ
หายไปไหนแล้วอ่ะตายกันหมดแล้วเหรอเหลือคนนี้รอดหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมศพไม่เห็นมีเลยวะ
นี่อ่ะศพเต็มเลยข้างล่าง
หกอันเลยเนี่ยข้างล่าง
สี่ห้าศพเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
X8 เต็มเลยเออตะโขบเต็มเลยของแต่ง
ว้าว
เฮ้ยได้บวก3 ได้ของแต่ง
รถมา รถมาเสียงรถปะ
ไม่รู้
ไม่รู้
นั่นไงเสียงรถใช่ใช่
เฮ้ย ทางไหนวะ
นั่นไงโอ้โหเต็มที่เลย
ทางไหนวะซ้าย
มาแล้วมาแล้ว
โดนอยู่โดน
โดนอยู่จ้าโดนอยู่
โอ้เจ็บเลยอะเจ็บเลยอะ
เฮ้ยโดนโดนโดนเฮ้ยเฮ้ยน็อกว่ะเฮ้ยน็อกว่ะเฮ้ย
โคตรเท่เลยจอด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 
จอด เฮ้ยหมดเอาว่ะโอ้โหยเอาเรื่องว่ะ
หมดหมดหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
โอ้เขายื่นมือขอชีวิตอ่ะทำไงดีทีมเต็มอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่ได้อ่ะ
ชุบไม่ได้อ่ะ โอ้ ชุบไม่ได้ทีมเต็ม
เออ เออ
ดูดิ
อยากจับมืออ่ะอยากจับมืออ่ะ
เขาอยากจับมือเขาเป็นคนกดขึ้นเองนะหมอนมือนั่นน่ะปกติมือเขาไม่ขึ้นนะเห็นไหมเห็นไหมเ
คนนี้มีแฟร์เขียว
เอ
ขาร้องขอชีวิต
อะจ้า
อทุบไม่ได้อ่ะ
เธออะ
คนนี้มีแฟร์เขียว
ทีมเต็มอ่ะ
เออพิมพ์เต็มอ่ะ Oh no no
<laughs>
เออดูอ่ะยิ้มเลย
น้ำตาจะไหลดูดิเขาอ้อนวอนมันชุบไม่ได้ทีมมันเต็มแล้ว หลับตาหมอนหลับตาเดี๋ยวฉันจัดการให้ โอ้ย
ยิงไปกิกกี้กิกกี้หาปุ่มขึ้นรถเหมือนเราเลยกิกกี้
ผู้เล่นตำแหน่งเบอร์5
<laughs>
A few minutes later.
ปรับปุ่มก่อน
สวยจัง
สวยจัง
อยากเล่นอีกเยอะๆ
<laughs>
ลุงจริงใจจริงใจจังวะ
อยากเล่นอีกเยอะๆแต่ขอแบบลื่นๆนะ
แน่นอนอยู่แล้ว ลุงจิงโจ้ด้วย สวยมากย่าสวยเฮ้ยมีคนยิงอะไรกัน
โอ้โอ้โอ้ทำไมเวลาไป
โอ้ประตูแตก
กดที่ขอบหน้าจอแล้วมันชอบหลุดไปเลยวะ
มีเสียงอะไรเสียงลำโพงเหรอ
เฮ้ยนี่ไง คนยิง
มันมีคนยิงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไหนอ่ะ
ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
อยู่นอกวงเหรอ ตายวงหรือเปล่าเนี่ย
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
จากก็ไม่เห็นเลย
เห็นแต่กระสุนปืนอ่ะ
อ๋อนี่ไงเห็นแล้วเดี๋ยวมาร์คให้
ไหนอ่ะ
อยู่ไหนเหรอ
Check my mark. Check my mark.
อ๋ออยู่หลังหินจ้า
หลังหินหลังหิน
เขากำลังซุ่มอยู่
ซุ่มโป่งซุ่มโป่ง
ยิงไม่ได้อีกคนนึงอยู่ไหนเนี่ยมีสองคนไหมเหรอ
ดวลสไนเปล่า
ไม่โผล่เลยอ่ะ ไม่ได้ไงโผล่แล้ว
ปัง
เขามีสไนไหมเขามีสไนไหม
ใครยิงล้มอ่ะเธอยิงล้มบอหมอน
ไม่รู้อ่ะ ไม่ฉันไม่ได้เป็นคนยิงเขา
เฮ้ยเพื่อนยิงล้ม
ไม่ใช่มีอีกคนนึงเหรอ
เอ้ยเสียงอะไรวะ ใครจามวะ
อ้าวตาย
เอ๊ ไก่มาอีกแล้
<laughs>
กำลัง
ว
หลอนเสียงเพื่อนอยู่เสียงเหมือนจามอ่ะไอ้เจ้า
เย่ นี่เราไม่ได้ไปไหนเลยเราวนอยู่ที่เดิมเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
อุ้ย โกสี่แล้ว